พออีกแล้วจ้า จุ่มหนึ่งจ้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อู้ได้เก้าดอกจ้ะพี่น้อง สี่ห้าดอกเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสองสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหารอเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้มารอเบิ่งเห็ดเผาะจ้า พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกับสะออนเบิ่งเนาะจ้าว่าสิได้สิมานบ่จ้า
เห็ดเผาะหนังจ้า ดอกแรกแหกมันจ้า อีกสองดอกจ้า อยู่ในนี้สี่ดอกจ้า งามๆเลยจ้ะ อีกสามดอกจ้า ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ สี่ห้าดอกเลยจ้ะ อยู่ในนี้ งามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สามสี่ดอกจ้ะ สามดอกจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแบบแห้งเลยจ้ะ พอดีมารอเบิ่งเห็ดเผาะ สี่ดอก ห้าดอกจ้ะ พออีกแล้วจ้า จุ่มหนึ่งจ้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อู้ได้เก้าดอกจ้ะพี่น้อง เก้าดอกจ้า
นี่ก็เป็นผลงานของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มารอเบิ่งเห็ดเผาะจ้า หาอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีจ้า เพราะว่ามื้อนี้มี ภารกิจก็เลยออกมาแต่เช้า ก็จะได้กลับบ้านจ้า ได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่งจ้า ถ้วยหนึ่งใหญ่ๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวออนคนบ้านป่านำแน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ